สวัสดีครับ สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ช่อง PP BackPack นะครับ
สนับสนุนโดยเจ๊เตี้ยวของชามและกิมลังปังปี้ขอบคุณครับ
<laughs> วันนี้นะครับเราจะพานะครับทุกคนนะฮะแล้วก็เด็กๆนะครับไปเที่ยวสวนสัตว์
อยุธยา
อยุธยานะฮะก็เป็นสวนสัตว์เปิดใหม่เพิ่งเปิดได้ไม่นานเนาะก็จริงๆวันนี้เราจะไปเที่ยวกันวันพ่อแต่ว่าเนื่องด้วย วันพ่อนั้นตรงกับวันอังคารนะฮะก็เลยอาจจะทำให้ เด็กๆนั้นหยุดค่อมกันไปค่อมกันมานะฮะวันจันทร์ก็ต้องไปโรงเรียนด้วยก็เลยไปวันอาทิตย์ดีกว่านะฮะก็เดี๋ยววันนี้เราจะ ออกเดินทางตอนนี้เวลา 6:30 นนะฮะออกเดินทางไปรับแขกอีกคนนึงฮะคนสำคัญของเราก็เป็น แก๊งประจำของเรานั่นเองนะฮะก็ตอนนี้ เราออกจากบ้านมาแล้วนะครับ
เดี๋ยวเราต้อง
กำลังมุ่งหน้าไปรับ
ไป
อีกคนหนึ่ง
รับคนสำคัญก่อนแล้วค่อยไปซื้อของกิน
เสร็จแล้วหลังจากนั้นเดี๋ยวเราก็จะมุ่งหน้าครับไปที่จังหวัดอยุธยานะฮะส่วนวันนี้จะสนุกจะมันจะ วีดว้ายังไงเดี๋ยวไปติดตามกันครับเพื่อนๆโอเคไปกันเลยครับ
เดี๋ยวกันเลย
ลุย ตอนนี้เราก็มาเติมเสบียงกันนะครับ <laughs> ก่อนจะนั่งบนรถ ตอนนี้นะครับก็ใกล้จะถึงที่เราจะมาเที่ยวแล้วนะ แล้วก็เรามาเดี๋ยวแวะทำบุญกันก่อนนะครับทุกทริปของผมต้องทำบุญเนาะตอนนี้เราอยู่ที่วัดตะโกนะ หลวงพ่อรวยวัดตะโกนะอันนี้ก็ โอ้วัดสวยมาก ก็เดี๋ยวจะพาเด็กๆนะครับมาทำบุญกันก่อนจะไปเที่ยว ต่อไปนะฮะ สวยอยู่นะฮะ วันนี้ก็คนเยอะ ก็วันนี้อยู่ อำเภออะไรผมไม่แน่ใจเนาะแต่ว่าจังหวัดอยุธยานะก็ เดี๋ยวเราจะไปหาอะไรกินกันก่อนแล้วก็ จะ ไปไหว้พระเสร็จแล้วก็จะไปที่จุดหมายปลายทางของเราก็จะเป็นบริเวณวัดนะฮะ มีที่ให้อาหารปลาด้วยนะ โอ้ เราไปทำบุญกันก่อนนะ
สวยมาก
จะทำสังฆทานหรือว่าจะทำปิดทอง
ไปลองเดินเข้าไปดูข้างในก่อนไป
ไปทอง
ก็ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ด้านในวัดแล้วนะครับก็โอ้โหสวยงามวัดใหญ่แล้วก็ คนเยอะนะฮะวันนี้คนค่อนข้างที่จะเยอะ
ถอดรองเท้ากันจ้ะ
อ่ะไปค่ะ เดี๋ยวเข้าไปทำบุญกันก่อนนะครับ
น้องเพลง พี่อันเอาอันเดียวไม่ใช่เหรอ
ขอญาติโยมจงตั้งใจรับพร
แผ่นเดียวแผ่นเดียว
อภิวาทนาสีริสะนิจัง
ปล่อยดีปล่อยปล่อยปล่อย แผ่นเดียวแล้วก็เอาเก็บ
เออเก็บไว้ที่เดิมจ้ะ
วุธาปจายโนจัตตารโอ
พี่บีได้เบอร์อะไร
เลขหนึ่ง
ธรรมา วัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง
ถ้าได้เลขหนึ่งด้วยกันนี่โอ้โห
เชิญเสี่ยงเซียมซี
หยอดไปแล้วไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวมันต้องรอจังหวะ
ได้ตรงวันเกิดน้องเพลง
เออต้องวันเกิดเลยนะใส่เลขเจ็ด
น้องเพลงได้ตรงวันเกิดน้องเพลงวันที่ 7ไม่เอาตัวเอาเลยตัวเอา
ตัวเอาไหม เออดึงเลยจ้า
ดึงใบเดียวค่ะน้องเพลงดึงใบเดียว
ไปก็ได้
สงสัยจะสนุกกับไอ้นี่แล้วแหละ
ลงไปช็อตได้นะน้องแพร
ฮะ ระวังระวังตกแล้วมันเย็นจริง
น้องแพรน้องแพรยามันจะเหมือนน้องแพรยาแล้วมันลงไปช็อต
สวยเนาะ อ่ะไกด์พาไปเดินเลยครับไกด์จะพาไปไหนครับ
เราเลิกดีกว่าปะไม่มีแค่ของเรา
ไกด์ไก่
ใครจะเป็นไกด์
นี่ไงพี่บีไงไกด์ไก่
เดี๋ยวจะไปไหนกันต่อฝั่งนู้นไหมฝั่งนู้นไหม
ไกด์ชื่อไก่ เดินไปตรงนู้นต่อไหมไปครับ
แต่วันนี้
โยมนะ โยม บอกหลวงพ่อกล่าวคำอธิษฐาน
ให้นึกถึงหลวงพ่อเช้านี้มีผ้าไตรอยู่นะโยมนะ เช้านี้มีผ้าไตรในการที่จะได้สาธุโยมถวายความเคารพครับสาธุ
ตัวใหญ่เนอะ
มีพระไตรมอบให้โยมบูชา นะครับอนุโมทนาสาธุกับ เจ้าหน้าที่แลกเงิน เจ้าหน้าที่แลกเงิน กำลังเดินทางมา
นึกว่าตัวอะไรไม่ตอนแรกนะ
ขามันเยอะนะทีแรกเนี่ย
อนุโมทนาสาธุกับที่โยมเห็นอยู่ในตู้เป็นผ้ายันโยม
ถ้าไม่บอกว่าเป็นกระทงก็ยังงงอยู่นะว่าตัวอะไรวะ
ผ้ายันรุ่นนี้ไม่ธรรมดาเป็นลายมือเก่าหลวงพ่อ ครับผมเกี่ยวกับเรื่องค้าขายเกี่ยวกับ
ไม่ไปทางนู้นก็คือไปไหว้พระ
ประเคราะห์ตัดของเขาเรียกว่าเป็นผ้ายัน
น้องมวย
พระอรหันต์8 ทิศ
ฮัลโหลแนน
ลายมือหลวงพ่อรวยเขียนล้อมรอบไว้ครับ ท่านเขียนไว้ก่อนท่านหมดน้ำภาพแล้วนำมาประกอบ
รองเท้าแป๊บ
ก็จะมีตั้งแต่ผืนใหญ่ที่200 ผืนที่เป็น
พีพีไม่ต้องถอดก็ได้นะ
ปลาตะเพียนเหรอ
อันนี้น่าจะ100เดี๋ยวรอสักครู่นะครับเจ้าหน้าที่เขา
เออทำไหมให้อาหารไหม
ทำเปล่า
รอมาเปิดตู้เหรียญเนื้อเงินลงยาแดง
เดี๋ยวให้ก่อนเดี๋ยวมาแกะให้นะแกะให้มา
ถ้าเลทหนัก 1
แกะเวลา
ปลาตัวนี้ตัวใหญ่มากเลย
บาท ก็จะมีเหรียญให้อีก 32 เหรียญเหมือนกันจะมี 32 เหรียญก็จะเป็นเหรียญ
เฮ้ยมาแกะด้วย เฮ้ยมีปลาดุกด้วย มีปลาคาร์ฟด้วย นี่ก็มีปลา
เนื้อเงินลงยาน้ำเงิน
โอ้ไม่แก
ให้โยมท่านได้
พี่พีมา
ค่อยๆให้นะน้องเพลง
สวดลง
แล้วมันกระโดดใส่เอา
ก็ร่วมกัน
เฮ้ย
ของคุณบำรุงวัด
โอ้ยปลา
เฮ้ยเฮ้ย
นะครับ รอตู้สักครู่โยม เจ้าหน้าที่เปิดตู้ก็ยังมาไม่ถึงรอสักครู่ แต่โยมนี่มาเต็มวงพระธาตุแล้ว ส่วนคนที่บูชาพระไตรก็รอรับไปก่อน รอสักครู่นะครับ เราต้องใจเย็นๆโยม ใจเย็นๆกันไว้ เข้ามาในองค์พระธาตุในเยือกเย็นโยม ก็เรียกว่าเย็นอย่างสุขใจ เย็นอย่างสุขใจทำอะไร
หมดยัง
เนี่ย
โอ้ลูกเดียวจบ
ฮะ ต้องไปอัดตัวเองได้เลย
คุณนี้
ยัดปากนะแพร
ตอนนี้เราก็มาแวะ
กินข้าว
หาอะไรกินกันก่อนนะ
เติมพลังนะครับตรงนี้
มีการอัดตัวเองเลยนะเอ้ย
มี
เปิดเองเป็น
วอกวอกเหรอใครสอนใครสอน
หนูเปิดเป็น เห็นเตี๋ยเปิดบ่อย นี่นะครับคือบรรยากาศร้าน
คุณได้
เป็นอย่างนี้
เวลาถือช้าๆอย่างนี้ไม่ใช่แบบอย่างนี้เขามองไม่ทัน
สไตล์บ้านๆ สไตล์บ้านๆ แขกอันนี้คือแขก
อันนี้คือใครอ่ะ
แขกรับเชิญ
แขกรับเชิญจ้า
ถือดีๆนะระวังกล้องมันตกล้ม
นี่นะครับน้องๆ นานาทองอันนี้เกาเรา
น้าหน้าทอง
อันนี้ไก่ที่
อย่าไปเคลียร์ออกดิ
อันนี้ไก่เรานะ
เสียยังโบ๊ะเลย
ไม่ทราบว่าไปลงณที่ไหนมาจ๊ะ เย้
น้อง
<laughs> สนุกกันใหญ่สนุกไหม
แต่กล้องนี้มันชัดมากเลยนะ
เฮ้ยพีพีเดี๋ยวตกนะ เอาน้ำมาอุ้ยพีพีเดี๋ยวตกน้ำมาแล้วน้ำมาแล้ว
เจ๊หวย
ลุย
เก๊กฮวยของคุณ
เก๊กฮวยทางนี้จ้า
เก๊กฮวย
แพร
พี่ค่อยๆเท
ใครจะกินเก๊กฮวย
ค่อยๆเทระวังหก
คือ
ตัวกินกับเขาก็ได้เก๊กฮวย
ได้ได้ได้
9:30ค่ะมัน
น้องเพลงชอบเหรอ เอาพูดดิพูดด้วยพูดด้วย
กินข้าวก่อนเดี๋ยวค่อยไปต่อ
พี่พีเมื่อกี้เอามือไปถูเหรอ
ใช
ไม่ถู
่
โอเค อันนี้แขกรับเชิญ เอามา
ใครแขกรับเชิญจ้า
ก็เจอไง
กินไหม
ก็ตอนนี้เราอยู่ในแถวสวนอาหารนะครับ
มา
มีอะไรกินบ้างเดินดู
ไป ไปโรตีสายไหมจ้า
แน่นอนมาอยุธยาก็โรตีสายไหมจ้า เอาเขาบอกให้ชิมฟรีนะ
แถมฟรีหนึ่งชุด ซื้อครบ200แถมฟรีหนึ่งชุด
เจ็ดชุด200เหรอครับ
7 ชุดเออ7 ชุด
เอาไหม
เอากี่บาท
เอา7ชุดเลย
เอา7 ชุดจ้า
ไปลุย
ไม่ไปได้หยิบน้ำมาไหม
อ๋อเขามีให้ชิมด้วยนะ
ขวดน้ำ
นี่
ขวดน้ำนะ
อ๋อ
อ้าวกลัวขวดน้ำอ่ะ
หันไปทีเขาวาร์ปไปแล้ว
อ้าว
<laughs> ก็นึกว่าหยิบกันมาไง น้องเพลงกินไข่ปิ้งไหม ไม่ต้องอ่ะพี่ครับ
ของล้น
อ๋อ อ่ะน้องเพลงลองกินดิอร่อยเปล่าน้องเพลงเป็นแฟนมันแท้
โอ้ยร้อนเหรอ
<laughs> อุ่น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 กินได้อุ่นอุ่น
ระวังร้อนระวัง
เงียบ เป็นไง ไม่เป็นไรพี่อันเดียวก็พอครับตัวเอาไหม พี่เขาให้
ชิมให้นะแม่ชิม
พี่ลอง กินให้หมดก่อน
เป็นไงอร่อยไหม
ไม่กิน ไม่กินกินดิ
ครับ
เอาได้แล้วได้แล้ว
ขอบคุณครับ เอาถึงแล้ว
วันนี้เราจัดไปวันนี้พี่ปูเขาจัด
อ่ะตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับเล่าหน่อย
เราไปอยู่ที่ไลออนปาร์คครับ
ตอนนี้นะครับอยู่ที่สวนสัตว์อยุธยานะฮะไลออนปาร์คนะวันอาทิตย์ โอ้โหวันนี้มีทัวร์ด้วยนะคนเยอะแน่ นี่เราว่าเรามาไวแล้วนะ
ไม่ไหวแล้ว
ไปครับเดี๋ยวเราไปซื้อบัตรกันก่อนนะ เฮ้ยนี่ตัวอะไรอ่ะ
คาปิบาร่า
เหรอ
แล้วก็มี
ตอนนี้เราเข้ามาแล้วนะครับ โอเคฮะก็ค่าบัตรนะฮะเด็ก50 บาทผู้ใหญ่150นะครับต่อคน ไป ผู้ใหญ่2 คนนะครับ
เดี๋ยวรับบัตรด้วยนะคะ
ว้าว ถึงแล้ว
ใหญ่มาก
ใหญ่ไหม
โอ้น้องเพมีรถมาด้วยอ่ะ
เฮ้ยอันนี้เราอยู่ลำปางหรือเปล่ามีรถมา พี่พีมานี่ก่อนคุยกันก่อนพี่พีอย่าวิ่งเวลาเดินไปไหนไปพร้อมๆกันอย่าวิ่งโอเคไหมน้องเพลงอย่าวิ่งนะ เพราะว่าถ้ามันหาแล้วมันหากันไม่เจอ อ่ะตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นรอบการแสดงนะ
เอามีทีเล็กด้วยไอ้เหี้ย
นี่มีแผนที่ให้ดูด้วย ตอนที่ดูในคลิปอ่ะเอาจริงๆนะคนไม่เยอะเลยนะตัว คนน้อย
ใช่มันน่าจะวัน
ใช่
หยุด
นี่ฮะ พี่จะพาไปเลยไปดูอะไร
ผมจะลุงเสือครับน้ำมัน ลุงเสือ
นี่นะอันนี้คือตัว
อินทรีมงกุฎ
อินทรีมงกุฎ นี่ฮะ
อันนี้หายากมาก
ใกล้ๆเลย ใกล้มาก
เราจะไม่เคยเจออินทรีตัวนี้
มี2 ตัวนะ
ใช่
ตัวผู้กับตัวเมียปะเนี่ย
ตัวผู้กับตัวเมียไปดู
เชื่องมาก ป่ะบริการเข้าชมฟรี นี่เป็นโดมนกนะครับ
โดมนกเข้าฟรีนะคะ ด้านหน้ามีบริการอาหารน้องนะน้องจะบินมากินที่มือเกาะไหล่เกาะบ่าได้รูป
เอาไหม
50
สวยๆได้ดูน้องอย่างใกล้ชิดนะคะ
อันนี้เท่าไหร่จ๊ะ
กระปุกละ50 บาทจ้า
เอา
เอาคนละกระปุก
บัตรอันนี้ต้องใช้อีกไหมหรือว่าเก็บไว้เฉยๆ
เก็บไว้เฉยๆอะเอากี่กระปุกคะ
สอง
ลูกค้าเคยให้อาหารนกไหม
เคย
ไม่เคยเคยไหม
หนูเคยทำยังไงลูก พยายามใส่มือนะคะ ประมาณ2-3หยิบมือแล้วชูขึ้นไปแบมือกว้างๆนะอย่าห่อมือแบมือให้เขาเห็นชูขึ้นชูไปที่หน้าเขาอะค่ะ แต่ว่าไม่ต้องใกล้มากถอยห่างนิดนึง ถ้าเกิดว่าเขาเกาะเถาวัลย์อยู่หรือเกาะอะไรอยู่แล้วก้มหน้าลงมากินเองได้เขาจะไม่บินลงมานะคะถอยห่างนิดนึง ห้ามให้น้องให้อาหารน้องมือจีบขึ้นมาอย่างเงี้ยป้อนอย่างเงี้ย
ต้องแบไว้อย่างเดียวใช่ไหม
ใช่ค่ะ เพราะว่านกแก้วเวลาเขากินอะเขาจะใช้ปากที่ขึ้นมาแล้วถ้าเราไปอย่างเงี้ยแล้วเขาอาจปากเขาอาจจะพาไปหนีบปลายนิ้วน้องอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ลูกค้าระวังสร้อยคอเครื่องประดับด้วยนะคะ เขาไม่ได้ขโมยนะคะ แต่เขาจะกัดบิ่นกัดขาดอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าไปตกตั้งหัวอะไรไม่เป็นไร
อ๋อเราไม่มีอยู่แล้ว โอเคเข้าไปลุยกันต่อครับ
ไปรู้แล้วใช่ไหม
พี่เขาบอกว่าให
เอา
้แบมือแบมือ
อย่างนี้นะ
เวลาให้แล้วแบมือ
เพราะว่าทำไม
โอ้แล้วเดินอ่อนแล้วเดินโชว์เลย
เอ้า
กินจนหลับอ่ะเอ้าคิดดูกินจนหลับอ่ะ น้องเพลงมานี่มา น้องเพลงมานี่แล้ว มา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 
เอาไม่ยื่นไป ได้ยินไหม
ทำไมแล้วทำไมไม่จับกำดีๆมันก็หลุดมือหมดอ่ะดิ เอายืนยืนยืน อ้าวหลุดเลย
นั่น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 
มาแล้ว
เอาพี่พีลองไหม
หงายมือเพลงหงายมือให้เขาแบมือแบมือ
แบมือแบมือ เห็นไหม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร มันเหมือนพวกชะมดเลย ปากแหลมๆ <laughs> จะรักไหวไหม
ไหว
พระเอกมาแล้วครับพระเอก
ให้อาหารเหรอ
ใช่
เอามาเอาตังค์
50ครับ
นี่ตังนี้
ยัง
ไปให้อาหารปลาช่อน
ซื้อเลยค่ะซื้อเลย
อ่ะน้องเพลงถือ
คนละสองไม้คนละสองไม้
อ๋อ คนละสองไม้อ๋อจ่ายยัง
ดูเอง ว้าย น้องเพลงระวังระวัง มันจะดกว้าว จะลุกไปหนึ่งทีจ้า
อ้าวหายแล้วเหรอ
หมดแล้ว
แค่นี้ หวานเจี๊ยบ
เอาไปไหนทีนี้
หมดแล้วหมดแล้ว
โอ้ตัวโคตรใหญ่อะตัวมาดูดิ
ตัวใหญ่มาก
ฮะ
ตัวใหญ่มากเลยเจีย
อาเจบอกว่าไงครับเดินให้รออย่าวิ่งไปไหนเดี๋ยวถ้ามันหลงแล้วมันหาย
นี่ครับจระเข้50
ตายแล้ว
โซนฮิปโปแล้ว ลุย อาเกมา
นั่นกินได้แล้วได้แล้ว
ตัวใหญ่มากเลยตัว ฟังเพลงโยนพี่อุ้ยไม่ลง
ทำไมอ่ะ
โอ้ยปากมันใหญ่มาก
ใหญ่ น้องเพลงอ่ะ
เฮ้ยมันรู้
เอ้ย อ่ะน้องเพลงอีกอันนึง พี่เอาไปให้น้อง ของน้องเพลงอีกอันนึง พี่ บอกมันอาเกมาสน่ะ นี่โซนคาบิบาร่าแล้วน้าแพ้เข้ามาเร็ว น้าแพ้เข้าไหม
ไม่เอา
เอาไง <laughs> น้าแพ้กลัวหนู
เขาบอกว่า ปีนี้เขาบอกว่าเขาจะเอาเต็มรูปแบบเลยเขาเปิดมา2 ปีแล้ว
เฮ้ยเนี่ยน้องเพลงจับเขาเบาๆนะคะเมื่อกี้เขาตกใจนะ จับเบาๆลูบหัวเบาๆ ระวังเหยียบอื้อมันนะ พี่ให้มัน
ชิลมากเลย
ระวังเหยียบอื้อมัน อื้อมันเหมือนกองโต้เลยอ่ะ
นี่
พี่ลุกขึ้นยืนดิ ลุกขึ้นยืน ทั้งเพลงลุกขึ้นยืนอย่านั่ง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  ลุกขึ้นลุกขึ้นอย่านั่งอย่านั่งถ้านั่งมันจะ
จะกัด
ไม่ใช่มันจะกัดมันจะเดินไปหาของกินแล้วพี่พีจะล้ม ว้าว
น่าจะตายน่ากลัวตรงไหน
พี่มองกล้องหน่อยหนึ่งสอง อีกรูปหนึ่ง กลัวไหมน่ะ น้องนิ่งมากเลย หนึ่ง
มาดู
สอง น้องเพลงมองกล้องหน่อย
คนมันแข็งมากเลยนะ
หนึ่ง น้องเพลงมองกล้องดิ หนึ่ง สอง น้องเพลงมองกล้องอาเตียหน่อย หนึ่งสอง <laughs> จักรจี้เหรอ
เปล่าค่ะเจ๊
หนึ่งสอง <laughs> เอาพอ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 โอเคครับพี่ขอบคุณครับ นุ่มไหม ขนมันนุ่มเปล่า
มือนี้ไม่ต้องกดแรงก็ได้รู้สึกเฉยๆ
โอเคอ่ะไปพอ
น้องก็ตกใจ
ไปไหนครับ
แต่ละตัวมันเต้นไม่เหมือนกันนะ
เขาให้เหรอเขาให้ตรงนี้ไม่ใช่เหรอ เขาหนอกสามชาด้วยเฮ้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 ย เดาเดาเดา เดาเดาเดา โยกเหมือนกันนะ
ตรงนั้นก็ยังโยก
ขออนุญาตพี่น้องช้างขึ้นนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ